โปรดเกล้าให้ธรรมนัสและนฤมลพ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรีมีผลทันทีวันที่ เก้า กันยายน หกสี่ ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศให้รัฐมนตรีพ้นจากความเป็นรัฐมนตรีความว่าพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้ประกาศว่าตามที่ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีตามประกาศลงวันที่ เก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้วและแต่งตั้งรัฐมนตรีเพื่อบริหารราชการแผ่นดินตามประกาศลงวันที่ สิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และประกาศครั้งสุดท้ายลงวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้นบัดนี้นายกรัฐมนตรีได้กราบบังคมทูลว่าสมควรให้รัฐมนตรีบางคนพ้นจากความเป็นรัฐมนตรีเพื่อความเหมาะสมและบังเกิดประโยชน์แก่ราชการอาศัยอำนาจตามความในมาตรา หนึ่งเจ็ดหนึ่ง ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้รัฐมนตรีดังต่อไปนี้พ้นจากความเป็นรัฐมนตรี หนึ่ง ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ สอง นางนฤมลภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงานทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปประกาศณวันที่ แปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นปีที่ หก ในรัชกาลปัจจุบันผู้รับสนองพระบรมราชโองการพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ